ปอนด์เป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน หน้าตา และฐานะ จนทำให้มีผู้หญิงหลายคนต่างชอบพอในตัวปอนด์ รวมไปทั้งนกยูงและบีมที่ปอนด์สนใจเป็นพิเศษ จนมาถึงวันหนึ่ง มีข่าวว่าหนึ่งในผู้หญิงสองคนนี้มีคนติดโรคโควิด-19 แต่ปอนด์ก็ได้ไปถามพูดคุยกันไปมา ปอนด์ก็เลือกบีม ซึ่งมาพบในภายหลังว่าบีมเป็นโควิด เป็นการตัดสินใจผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของปอนด์เลยทีเดียว
เฮ้ย นี่ที่ไหนเนี่ย
นี่เรารู้หมดแล้วนะข่าวลือเกี่ยวกับพวกเธอน่ะ สรุปใครติดโควิดกันแน่
เฮ้ยปอนคิดมากเกินไปหรือเปล่าอะจังหวัดเรามีคนติดแค่กี่คนเอง
เฮ้ย แต่ว่าเราไม่ได้เป็นจริงๆนะเว้ย เพราะเราก็ดูแลตัวเองดีตลอดอะ
โอเค พอแล้ว เราว่าเราเลิกบีมดีกว่าว่ะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งรีบเลิกก่อนได้ไหมอะ
เดี๋ยวแล้วนี่เป็นใครอะ
ไม่ต้องรู้หรอก แต่แบบช่วยฟังเราหน่อยได้เปล่า เห็นไหมบีมก็ไม่ได้ใส่แมสอะ
ใช่ เราอะเห็นแกไปเที่ยวกลางคืนมาด้วย
แล้วรู้ได้ไงอะนกยูง
เอ้า ก็เราเห็นแกจากในโซเชียลปะ
โอเค งั้นเราว่าเราเลิกนกยูงดีกว่า
เราขอบคุณนะที่ช่วยมาเปลี่ยนเรื่องราวของเรา คือก่อนจะไปอ่ะ เรามีอะไรจะบอก
อะไรเหรอคะ
คือเราอ่ะเป็นทวดของเธอ